Golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โอเคครับท่านผู้ชมทุกคนก็มาพบกับไอซ์ นิ Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเกม Rebel Racing นะครับ นี่นะครับก็คือเกมนี้เลยนี่นี่นี่เห็นไหมนี่อันนี้เลยเกมอันนี้นะครับ Rebel Racing นะครับ ใครที่โหลดจะโหลดนะครับ สามารถโหลดในแอป โหลดได้ทั้งใน Apple เอ้ยไม่ใช่ทั้งใน iOS และ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับใต้ล่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ ว่าเกมนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เล่นอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นตอนแรกกดเข้าเกมเลยครับ นี่กดหน้าเกม อันนี้คือผมทดลองเล่นมาสักพักแล้วนะครับ ตอนเข้านะครับ มันก็จะสอนเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ อันนี้นะครับ เล่นได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ นี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอกคือเราชอบนะแล้วเราก็เลยมารีวิวนะครับ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงแป๊บนึงนะ เกมนี้นะครับก็สามารถแข่งกับเพื่อนได้นะครับ มีด่านหลากหลายนะครับ ถ้าเราทำภารกิจด่านหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถทำด่านภารกิจต่อไปได้ เมื่อเราทำภารกิจด่านไหนครบแล้วนะครับ มันก็จะมีเวลาให้เราหยุดพักนะครับ ก็คือมันล็อกไว้นะครับ ประมาณเช่น 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ เกมนี้นะครับ มีอะไรวะ มีนั่นแหละ มันสามารถมีอะไร มั่วหมดละ มันทำได้หลายอย่างนะ มันเล่นได้หลายอย่าง มันสามารถแต่งได้ด้วย อัปเดตรถได้ด้วย เอาขอถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเราสามารถซื้อรถได้ อันนี้นะครับ มันจะมีเงินนะครับ มันจะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญอันนี้นะครับ เหรียญก็คืออันสีเหลืองๆนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญอันสีเหลืองๆนี้นะครับ มันก็จะหายากหน่อยนะครับ แต่ที่เป็นธนบัตรแบงค์เขียวนี้นะครับ มันหาง่ายมากนะครับ มันหาได้จากการที่เราแข่งขันเกมนะครับ รถนะครับ ก็จะมีเลเวลตั้งแต่ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอะไรไม่รู้อันนี้ มันไม่รู้เลเวลอะไรแล้ว มันก็จะแรงสุดก็จะเป็น S แล้วก็ตามด้วย A B C D E N R ด้อยสุดก็จะเป็น E ตัวนี้เลย รุ่นของรถก็จะมีเป็น Ford แล้วก็ Pajero แล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็ BM แล้วก็ นั่นแหละต่างๆนะครับ รถที่แรงสุดก็จะเป็นรถประมาณนี้นะครับ เป็นของรุ่นที่แรงๆ Lambo อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเบนซ์2คันนะครับ ต่อด้วย BM อันนี้ก็แล้วก็ลำดับที่2อันนี้ความแรงก็จะเป็น A นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็เป็นอะไรวะอันนี้ ไม่รู้แหละจำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น Mustang GT อ๋ออันนี้ก็ทาโร่นะครับ เราเรียกทาโร่ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมก็จะพาไปดูในการแต่งรถนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ขั้นอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ตัวกรองในรถนะครับ ก็สามารถอัปเดตได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นยางรถนะครับ ก็เพิ่มระดับได้เหมือนกันครับ เป็นท่อก็เพิ่มได้เหมือนกันก็มีทั้งในตัดด้วยนะครับ อันนี้ในตัดอันนี้ของผมเลเวล2นะครับ ผมเพิ่งโหลดลองเล่นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะเขาไม่รู้เรียกอะไร อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เราสามารถปรับอัปเดตได้ 5 ระดับนะครับ ก็จะ ใช้เงินนะครับ โอเค พอนั้นนี้ต่อไปก็จะเป็นแต่งนะครับ เป็นแต่งสีนะครับ สามารถแต่งสีได้หลายๆอย่างนะครับ สามารถเราก็ต้องแต่งกับเงินเหมือนกันนะครับ เออนั่นแหละก็จะมีเป็นสีนี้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 นะครับ โอเค ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วในคลิปนี้นะครับ พอดีผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ เสียงก็จะอีอีหน่อย อันนี้เราก็สามารถแต่งได้นะครับแม็กของรถนะครับ ก็ มีเป็นสีเขียว สีส้ม สีแดง สีชมพูอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เงินซื้อเหมือนกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นปั๊มในนะครับ นี่เห็นไหม ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ก็จะมีลวดลายสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับ มาในเกมนะครับ อันนี้เลย เช่น อันนี้อันแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านบนรถนะครับ อันนี้ลายก็จะคล้ายกับมาสแตงที่ยูไดนิดหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแถบด้านข้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝากระโปรง ส่วนมากเขาจะใช้เป็นคาร์บอนนะครับ เออ นั่นแหละ สำเนียงอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นแถบด้านข้างนะครับ นี่ก็มีเป็นลายเหมือนกัน อันนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนี่เห็นไหม สีดำจะสวยกว่านะผมว่าที่ดู เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ด้านนี้มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ MX 5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝากระโปรง แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลวดลาย โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะ อันนี้ผมก็จะเป็นโรงรถของเรานะครับ เราสามารถเอามาอัปเกรดได้ต่างๆหลายเวลหลายระดับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นให้หนึ่งตานะครับ โอเค เราสามารถเชื่อมต่อเล่นกับเพื่อนในเฟซด้วยได้กันนะครับ คือไม่ใช่แข่งแบบว่าเรามาลงสนามแข่งกันได้นะ ก็คือเราสามารถเอามาแข่งแบบใครถึงด่านไหนก่อนเออนั่นนะอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา test การเล่นให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ผมเล่นมา2 3 3ด่านเลยนะครับ แล้วมันก็เลยล็อกเนี่ยล็อกเวล เราต้องอัปเดตรถนะครับ ตอนเราสามารถเล่นได้แล้วที่มันล็อก2อันนี้นะครับ ก็คือมันต้องคอยเวลาดำเนินการเสร็จก่อนครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านขั้นบันไดอันนี้ก็แล้วกัน อันนี้นะครับ ถ้าเราเล่นถึงด่านไหนแล้วครับ อันโสดเริ่มสมมุติว่าเริ่มจากด่านแรกนะครับ เราก็จะได้500 บาท ด่าน2มันก็จะเพิ่มมาอีก25 บาท ด่าน3ก็จะเพิ่มมาอีก25ก็5บาทก็เป็น550นะครับ แล้วมันจะเพิ่มมาทีละนิดทีละนิดนะครับ จนไปถึงอันสุดท้ายก็คือ 2,250 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลย การควบคุมของเกมนี้นะครับ มีให้เราเลือกทั้ง3แบบนะครับ แต่ผมได้เลือกมาแบบ2อันนี้นะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีในตัดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปรถ2รูปนี้นะครับ ก็สามารถมองท้ายหลังได้นะครับ โอเค นี่เราสามารถกดแช่แล้วมันก็จะดีดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในตัดนี้เลย โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ได้ที่หนึ่งแล้วครับ เป็นเกมสนุกสนุกเพลิดเพลินนะครับ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับ นี่นะครับ เห็นไหมนี่เราก็จะได้ตังค์ประมาณนี้นะครับ635นะครับ ถ้าเราแข่งชนะ แต่ถ้าเราแข่งไม่ชนะ เราก็จะได้เงินครึ่งหนึ่งของรางวัลนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของรางวัลที่เขาให้เราแต่ละรอบ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ เราสามารถซื้อได้กับเงินเหมือนกับเติมเกมนี่แหละ แต่ผมไม่แนะนำให้เติมนะครับ เพราะมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่า โอเค สามารถปรับได้หลายอย่างนะครับ ปรับ SMX อะไรก็ได้นะครับ โอเค เนี่ยนะครับ เมื่อเราไปแข่งแล้วเรามีเงินแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ผมยังอยู่ 1,920 บาทนะครับ เราก็สามารถเอามาอัปเดตได้นะครับ นี่ผมจะอัปเดตท่อนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าโอเค ท่อมันก็จะดังประมาณนึงนะครับ โอเค โย ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักตาหนึ่งก่อนละกัน แล้วก็จะจบคลิปแล้วล่ะครับ นี่เห็นไหม มันจะบอกอยู่นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเลข4นะ คือเราเล่นมาถึงด่าน20 ด่านที่4แล้วนะ เรามีทั้งหมด20 ด่านนะครับ โอเค เดี๋ยวกดเล่นกันเลย โอเค อ๋อ อันนี้ครับ เราก็จะแข่งกับรถรุ่นอะไรไม่รู้นะครับ มันไม่แรงนะครับ ทุกคนแล้วก็เราลืมบอกนะครับ ที่เราสัญญาไว้ว่าเรา จะลงคลิปรีวิวคอมนะครับ เดี๋ยวผมต้องคอยก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ผมต้องพักผ่อนนะครับ แล้วก็ใกล้จะสอบเลยด้วยนะครับ อ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับทุกคน ใครที่สอบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่1เลยครับ ตอนนี้เพื่อนก็ตามหลังเราอยู่นะ ตอนนี้เราโอเคเราก็เข้าเส้นชัยเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไอนิด้วยนะครับ ใกล้จะสู่500 ละ500 subscriber แล้วนะครับ คอยผู้ติดตามครบ 1,000 คนเราจะแจกเสื้อช่องไอนิ Channel เลยนะครับ บ๊ายบายใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนั่นแหละอย่างที่บอกไว้บ๊ายบาย จุ๊บๆ